ครับผมจะแนะนำอาหารของกัมพูชานะครับ มื้อค่ำวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่น่ากินมากเลย สนใจตั้งแต่เมืองไทยและเมนูวันนี้ มื้อค่ำวันนี้ก็คือกบกบทรงเครื่องนะครับ กบทรงเครื่องเนี่ยก็คือกบ นะกบปกติแล้วก็เอาไป ใส่ มีการหมักอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวลองชิมหนึ่งหนึ่งขาเล็กๆนะครับกบย่างเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงครับ มันต้องบีบมะนาวด้วยยังไม่ได้บีบนะครับ อืม หอมมากเลย สงสัยหมักหมักนานนะครับ อร่อยอร่อย เดี๋ยวจานต่อไป จานนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นสเต็ก
สเต็ก
สเต็กจานพิเศษเลยนะ
สเต็กจานพิเศษจากเนื้อวัวใช่ไหม
แล้วก็มีผักด้วย ใช่
นี้นะครับ เป็นสเต็กเนื้อวัวจานพิเศษ อันนี้คือผักที่กินกับแกล้มก็จะมีแครอทมี
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
มะเขือ มีมะระ มีน้ำจิ้มนะครับ กินคู่กันนะ มื้อนี้อร่อยแน่นอนเลย เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่าอร่อยมากขนาดไหน แต่เท่าที่กินผมเนี่ยอร่อยมาก โอเคครับ เมนูถัดไปนะครับ ถัดจากเมื่อกี้ตรงนี้เป็นไข่เจียว แต่อย่าคิดว่าเป็นไข่เจียวปกตินะครับ จริงๆมันเป็นไข่เจียวปลาเค็ม แต่ปลาเค็มที่นี่เห็นบอกว่าเป็นปลาเค็มพิเศษนะครับ วิธีกินเนี่ยจะเห็นเจ้ามีผักด้วยนี่เหมือนมะม่วงเลยใช่ไหมครับมีมะม่วง
ใช่ใช่
แล้วอ๋อที่สำคัญเนี่ยถ้าเวลากินเนี่ยต้องกินกับไอ้นี่ด้วยนะครับ นะครับ
ใช่ใช่
นี่ขวดของมันจะเป็นแบบนี้
ใช่
ขวดของมันเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นน้ำคล้ายๆกับชาเขียวของเมืองไทย ไม่ใช่ เป็นเบียร์นะครับ เป็นเบียร์ของที่นี่
จริงไหมเนี่ย
อ่ะลองลองกินดูอ่ะ เดี๋ยวจะจะ โชว์แล้วว่าลักษณะของรสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง อืม มันคือปลาเค็ม โอเค อร่อย อร่อย โอเค ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองอร่อยมากๆเลย โอเค อ่ะ เปิด